จิตเราเป็นธาตุใสๆธาตุใสๆเนี่ยมันไม่มีรูปลักษณ์เลยนั่นแหละเบาที่สุดเป็นธาตุที่มันจะเรียกว่าเบาก็ไม่ได้นะจะขอพูดให้มันอุปมานะเนี่ยมันเป็นธาตุที่มันใสๆมันไม่มีอะไรมันก็เลยไม่มีอะไรหนัก แต่นามธาตุเนี่ย มันเป็นอาการกระเพื่อมอันเกิดจากธาตุต้นกำเนิด มันถูกสร้างขึ้นมาเป็นลักษณะอาการแห่งนามธาตุนี้ เป็นเสียงนี่น่ะเป็นมโนภาพเป็นอารมณ์เนี่ย สมมติว่ามีใครมาว่าเราแรงๆนั่นแหละมีอาการหนักขึ้นมาทันทีเลยเกิดอารมณ์หนักๆเกิดอารมณ์ สุขอารมณ์ทุกข์เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นธาตุหนักทั้งสิ้น แต่มันก็ไม่หนักเท่ากับรูปธาตุนะรูปธาตุหนักกว่ามากนะ มันหนักคนละอย่าง มันใช้เครื่องวัดคนละอย่างกัน <laughs> ไอ้รูปธาตุนี่เวลาวัดความหนักมันใช้ตาชั่งนะวัดอ่ะ แต่นามธาตุนี่ใช้อะไรชั่ง รู้ไหม มันใช้ความรู้สึกในการชั่งน้ำหนัก ยิ่งปรุงแต่งเท่าไหร่พวกเราจะรู้สึกได้ถึงความที่มันหนักความที่มันวุ่นวาย สมมติว่าเราเครียดอย่างเงี้ยเราเครียดเรื่องหนี้สินมากเลยเราเครียดนั่นแหละ มันรู้สึกได้มันรู้ได้ด้วยจิตมันมีตาชั่งก็คือมีจิตนั่นแหละเป็นตัวชั่ง พอมันรู้ว่ามันหนักมันก็อยากปล่อยวาง ที่พวกเราคิดปรุงแต่งวุ่นวายกันอยู่เนี่ยเราอยากจะปล่อยวางกัน เราก็เลยไปศึกษาปฏิบัติธรรมทีนี้เขาให้เอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่สร้างนั่นสร้างนี่หนักกว่าเดิมทีนี้ ให้ไปรักษานั่นรักษานี่หนักกว่าเดิมอีกให้ไป นั่งให้ไปเดินกลับไปกลับมาให้ไปอยู่ในป่าช้าหนักกว่าเดิมอีก ให้ไป เจริญวิปัสสนาพิจารณาร่างกายพิจารณาอสุภะ พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยพิจารณาธรรมะ หนักกว่าเดิมอีกล้วนจะปรุงแต่งทั้งสิ้นเลย อะไรล่ะที่มันเบาจริงๆรูปธาตุก็เป็นของหนักนามธาตุก็เป็นของหนัก หนักเพราะว่าต้อง ปรุงแต่ง ไอ้สิ่งที่ไม่หนักเลยก็คือ ความที่เราไม่ต้องทำอะไร ฟังเทปพระอาจารย์อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรฟังอย่างเดียวเข้าใจลงไป ขณะที่มันกำลังทำความเข้าใจอยู่นี้เราอย่าไปสรุปนะ ให้จิตมันเข้าใจของมันไปเรื่อยมันเข้าใจเข้าใจเข้าใจไปเรื่อยสังเกตดีๆ ห้ามไปสรุปว่าเราเข้าใจเด็ดขาดนะเสร็จเลยนะโง่เลยนะ นักปฏิบัติธรรมนักแบกทั้งหลายมันมักจะไปสรุปมันอ่านแล้วปุ๊บมันก็จำแล้วก็สรุปว่าอ๋อเป็นแบบนี้ โอ้ <laughs> สัตว์โลกเอ้ย มันถึงได้มืดบอดมันถึงได้ไม่บรรลุธรรมนะ